กราบสบายดี สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า พี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวต้ม ปลาช้อนมันคืออันนี้กัน ข้าวต้มเป็ดจ้าพี่น้องจ้า ข้าวต้มเป็ด รสชาติแซ่บ แซ่บคักจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็จะมีเลือดแปงเป็ดจ้าพี่น้อง อันนี้เลือดแปงเป็ดจ้า นี่ แล้วก็มีย่างเป็ดนำจ้าพี่น้องจ้า โอ้ ย่างเป็ดก็ใหม่ๆ จ้าพี่น้อง อันนี้น้องพอดกินไปแล้ว กินไปเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้า ผักกับผักแกล้มเฮา มีบักถั่วฝักยาวจ้าพี่น้อง แล้วก็มีผักอิหยังก็ ลืมชื่อต้นอันนั้น ผักชีนี่แหละจ้าพี่น้องจ้า นี่บักถั่วฝักยาว กินกับเลือดแปงเป็ดจ้าพี่น้องจ้า นี่มาแซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง โอ้ บ่มีคนจับกล้องให้ใช่ไหม นี่ เฮาก็สิใส่แบบนี้ แล้วก็จะบีบมะนาวใส่จ้าพี่น้อง บีบมะนาวใส่ แล้วก็พริก คุยกะปิจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง แซ่บ เลือดแปงเป็ด แซ่บแฮงจ้ะ อันนี้ข้าวต้มเป็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ ที่จริงก็ว่าสิเฮ็ดต้มเป็ดนั่นแหละ แต่ว่าบ่ได้หุงข้าวจ้ะพี่น้องจ้า ก็เลยมาต้มแบบนี้เลย แซ่บคัก จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้แหละจ้าพี่น้อง เดี๋ยวกินก่อน หิวข้าวแฮง